สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนร้อยV1นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเลยนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะ หรือเกมวิ่งแกะค่าย Bitkub Chain อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 68 นะ ก็อันนี้นะเขาก็ไม่มีตั๋วแกะฟรีแจกนะ ก็ไม่สามารถวิ่งได้นะ ต้องซื้อแกะอย่างเดียวนะ ตอนนี้นะ แต่ว่าเราก็ยังมีรายได้อยู่นะ ก็มีรายได้จากการ cooking นะ การ cooking หรือการทำอาหารนั่นเองนะครับมาดูการทำอาหารตอนนี้นะ ก็หลังจากที่ผมได้ฟาร์มเอาไว้นะ ผมก็ถอนเงินออกไปคือทั้งทุนทั้งกำไรถอนเอาไว้หมดแล้ว นี่ก็เหลือซีที่ฟาร์มไว้นะ ก็ตอนนี้ก็ นี่หญ้าใน 4,300 กับ 3,800 ก็รวมๆกันให้ 8,000 ละกันนะ 8,000 เนี่ย 8,000 ถ้าเราเอามาขายนะ เพราะราคามันจะเท่ากันนะ ราคาอาหารนะ สมมุติว่า 8,000 8,000 หญ้านะ ยังเหลือนี่ 8,000 หญ้านะ 8,000 หญ้าก็จะขายได้ 1.66 นะ 1.66 มาดูอัตรา ขายคืนตอนนี้ก็อยู่ประมาณ640 เหรียญแกะฟ้านะ จะได้ 1 KUB นะ เราได้เท่านี้นะ 166 นะ ได้แปลงเป็นแกะทองแล้วก็ได้ 24 เหรียญนะ 24 เหรียญ 24 เหรียญแล้วขายได้เท่าไหร่นะ 24 เหรียญเนี่ยก็จะได้ 0.2 KUB นะ ก็จึงถือว่ามีรายได้อยู่นะ ถึงว่ามันจะน้อยลงก็เถอะนะ แต่นี่เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เดี๋ยว EP หน้าเราคงจะมาถอนกันนะ เป็นการถอนครั้งที่ 4 นะ อันนี้เราก็มาดูคร่าวๆก่อนนะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์เกมเข้าวิ่งแกะนะ เข้ากับ หรือเข้าตลาดซื้อขายนะ เมกาแลนนะ กระเป๋า Bitkub Next นะ แล้วก็ช่องทางติดต่ออื่นๆนะขายของก็เซิร์ชน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียง1 นาทีใช้มือในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 3-4 นาทีความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงเปิดมา 5 ปีเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance นะครับ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ลองสมัครก็เทรดดูนะครับ KuCoin เว็บต้นน้ำเปิดมา 4 ปี Gate.io ก็เว็บต้นน้ำเปิดมาเกิน 10 ปี สามารถฟาร์ม KUB Coin หรืออื่นๆได้นะ แอปแบงค์เว็บต้นน้ำเปิดมา 8 ปี Mobox สายเกมสร้างรายได้โลโลคอยนะ Free to Earn นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย